สุขภาพที่ดีสร้างได้ด้วยตัวเราเอง ประโยคนี้หมายความว่ายังไงคะ
สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราเอง อันนี้เป็นความหมายที่ลึกซึ้งนะ มันเป็นคำง่ายๆ มันเป็นคำที่บางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีความพิเศษอะไร แต่ส่วนตัวผมเองผมได้สัมผัส ผมได้รู้สึก ผมได้รับรู้ความรู้สึกของชาวนาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจริงนะ เขาไม่ได้โกหกจริงๆ สิ่งที่ได้ผมจะจำแนกเป็น 2 แบบครับ แบบแรกคือรูปแบบทางที่เป็นชาวนาคือผู้ผลิต กับอีกรูปแบบหนึ่งคือผู้บริโภค รูปแบบนี้นะครับจะแตกต่างกันชัดเจน คือต้นทางกับปลายทางจะต่างกันนะ สิ่งที่ได้แต่ได้เหมือนกันคือสุขภาพดี ถ้าชาวนาไม่เลือกรับที่จะทำเกษตรแบบอินทรีย์ ชาวนาไม่ทำนาแบบอินทรีย์ ไม่ทำนาแบบปลอดสารพิษ ชาวนาจะไม่ได้รับการปลอดสารพิษ คำง่ายๆแค่นี้เองครับ ไม่ได้รับการปลอดสารพิษคืออะไร ก็ยังทำนาแบบเดิมอ่ะ ก็ยังใช้สารเคมีแบบเดิม พ่นยาไป ทำนาไป สารเคมีเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่สะสมอยู่ในร่างกายของชาวนาเอง ชาวนาจะได้รับผลกระทบเหล่านั้นด้วยตัวเองครับ ผมสัมผัสมาแล้ว ผมถามกับชาวนาเองเลยว่า หลังจากที่ทำเกษตรอินทรีย์แล้วดียังไงพี่ ชาวนาตอบได้ชัดเลยว่าสุขภาพดีขึ้น เมื่อก่อนเคยป่วย ตอนนี้ไม่ป่วยแล้ว เมื่อก่อนเคยไม่สบายบ่อย เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะมากแล้ว อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งเหตุผลครับ และปลายทางล่ะสำหรับผู้บริโภคได้อะไรบ้าง นอกเหนือจากสารอาหารที่อยู่ในข้าวแล้วเนี่ย มันยังมีอีกอันหนึ่งที่ได้รับแน่นอน คือการปลอดสารพิษ การปลอดสารพิษไม่ใช่แค่ชาวนาได้รับนะ ตัวผู้บริโภคก็ได้รับเช่นเดียวกัน เพราะไอตัวต้นตอการผลิตเนี่ยมันไม่มีสารเคมีเข้ามาเจือปนในการผลิต มันก็จะทำให้ผู้บริโภคไม่ได้รับสารเคมีในการบริโภคเช่นเดียวกันครับ และเหนือกว่านั้นอีกในองค์กร OASIS เราครับ การซื้อการขายบนมาตรฐาน การซื้อขายแบบ fair trade ก็คือการค้าแบบเป็นธรรมนั่นเอง สิ่งที่ชาวนาจะได้และผู้บริโภคจะได้คืออะไร ชาวนาได้ราคาที่เป็นธรรมแน่นอนอยู่แล้ว ผู้บริโภคจะได้สนับสนุนชาวนา เพราะมันจะมีเงินสนับสนุนก้อนหนึ่งในช่วงรายปี เพื่อหมุนเวียนให้กับตัวชาวนา เพื่อหมุนเวียนให้กับผู้ผลิต ให้มีเงินให้มีงบประมาณเนี่ยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตตัวเอง เหมือนเป็นกำลังใจให้กับชาวนานะว่าคุณทำของดีให้เรารับประทาน เราก็ยอมที่จะจ่ายให้แพงขึ้น ในองค์กร OASIS เราครับมุ่งเน้นที่จะพัฒนาคุณภาพข้าวรวมไปถึงการพัฒนาเกี่ยวกับตัวสายพันธุ์ข้าว เพื่อให้ชาวนาได้ผลิตข้าวที่มีคุณภาพมากที่สุด เพื่อให้ชาวนาได้ผลิตข้าวให้มีปริมาณมากที่สุด องค์กร OASIS เรามุ่งเน้นที่จะพัฒนาและก็รักษามาตรฐานการรับรองที่องค์กรชั้นนำระดับโลกเนี่ยรับรองว่าองค์กรเราเนี่ยได้รับมาตรฐานที่เป็นข้าวอินทรีย์จากองค์กรไม่ว่าจะเป็น EU Bio Swiss Natural หรือการค้าแบบเป็นธรรม องค์กร OASIS เราครับมีสินค้าที่สามารถตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิอินทรีย์ข้าวกล้องอินทรีย์ข้าวหอมนิลอินทรีย์หรือข้าวหอมมะลิแดงอินทรีย์มีสินค้าทางเลือกไม่ว่าจะเป็นสินค้า by product สินค้าที่ นำไปแปรรูปเพื่อให้มีคุณภาพสูงที่สุด ซึ่งดียังไงมันจะเพิ่มมูลค่าให้กับผู้แปรรูป เพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้าเองด้วยเช่นเดียวกันครับ และสิ่งที่เราอธิบายมาเหล่านี้ครับคือสิ่งที่องค์กรทำมาจริงๆ และคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เสริมคุณภาพให้กับชีวิตทั้งชาวนาแล้วก็ผู้บริโภค องค์กรแค่เป็นสื่อกลางเพื่อพัฒนาให้ชุมชนดีขึ้น เพื่อพัฒนาให้สินค้าเหล่านี้ไปหาผู้บริโภคที่ต้องการได้รับสินค้าที่มีคุณภาพดี ท้ายที่สุดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำครับ คลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ